ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิจาช่อง Vind to Go วันนี้ในช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมอยากจะแนะนำเป็นอย่างมากๆเพื่อให้ผู้ชมรู้ว่าในซีซั่นนี้การ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างกับเนื้อหาต่างๆของการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่สุดรักสุดโปรดของผมอย่างมากๆแต่ก่อนอื่นก่อนใดที่ผมจะเข้าถึงเนื้อหาของการ์ตูนที่ผมจะมาทำในคลิปแนะนำในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ช่วงรายการแนะนำของเรื่อง My Hero Academia ซีซั่นที่ หก นะครับ ซึ่งก็ล่าสุดก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ My Hero Academia ในซีซั่นใหม่ซีซั่นนี้ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสตูดิโอที่ทำของเรื่อง My Hero Academia ซีซั่นที่ หก นี้ก็ยังเป็นสตูดิโอเดิมนั่นก็คือสตูดิโอที่มีชื่อว่าสตูดิโอโบนนะครับซึ่งสตูดิโอโบนก็ทำหน้าที่ในการทำ My Hero Academia มาอย่างเสมอมาตั้งแต่ซีซั่นแรก The Movie ต่างๆจนถึงปัจจุบันนี้และล่าสุดนี้ก็ได้ปล่อย My Hero Academia ซีซั่นที่ หก อย่างเป็นทางการและเนื้อหากำลังเข้มข้นอย่างมากๆเพราะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า My Hero Academia ซีซั่นนี้เป็นหนึ่งในซีซั่นที่ผมเฝ้าจับตามองมากที่สุดหนึ่งซีซั่นเลยเพราะซีซั่นเนี่ยเรียกได้เต็มปากเลยนะครับว่าซีซั่นนี้เรียกว่าสงครามได้เลยตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งถึงซีซั่นที่ห้าเป็นการปูเรื่องต่างๆทั้งฝั่ง villain และฝั่งฮีโร่ได้อย่างครบถ้วนที่สุดแล้วและซีซั่นหกนี้ไม่มีการปูอะไรแล้วซีซั่นนี้จะเป็นการเข้าสู่ถึงเนื้อหาแบบจริงๆจังๆและเรื่องราวที่จะเดินหน้าไปอย่างเต็มที่ในการทำสงครามเพราะปกติแล้วฮีโร่นั้นจะเป็นผู้ตั้งรับในการที่จะให้ villain มาโจมตีแต่ครั้งนี้ฮีโร่จะไปบุกถึงรังของพวก villain ด้วยตัวเองเพราะได้สายมาจากเนื้อเรื่องในซีซั่นที่ห้านั่นก็คือฮอกมีการบอกและเป็นการบอกเหมือนรหัสคำใบ้ให้กับ Endeavor ว่าในอีกไม่เกินถึงสองเดือนข้างหน้านั้นจะมีการทำสงครามอันยิ่งใหญ่เพื่อขัดขวางเพื่อให้สองเดือนข้างหน้านั้นไม่เป็นตามแผนที่พวก villain ต้องการนั่นก็คือแผนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทำไมต้องถึงใช้ระยะเวลาถึงขนาดนั้นเพราะชิราคิโทมุระนั่นเองเพราะชิราคิโทมุระนั้นไปชุบตัวใหม่และกำลังพัฒนาร่างกายตัวเองไปในร่างที่พิบาลและเป็นร่างที่แข็งแกร่งมากๆของชิราคิโทมุระถ้ามันเสร็จสมบูรณ์เพื่อไม่ให้เกิดเช่นนั้นเราฮีโร่เลยต้องรีบเร่งในการขัดขวางไม่ให้แผนการนี้เกิดขึ้นให้จงได้ซึ่งในซีซั่นเนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับว่านอกจากฝั่ง villain ที่เราได้เห็นอย่างครบถ้วนและฝั่งฮีโร่ที่เราได้เห็นอย่างครบถ้วนอย่างเช่นเดียวกันและเราจะเห็นตื้นลึกหนาบางของเราฮีโร่ต่างๆฮีโร่ต่างๆที่เป็นระดับ top สิบที่เมื่อก่อนเราได้แต่สงสัยว่าพวกนี้เขาเก่งยังไงบ้างหรือมีความแข็งแกร่งยังไงถึงกลายเป็น top ฮีโร่ถึง top ห้า top สิบในแต่ละอันดับแต่ละฮีโร่แต่ละคนแต่ในซีซั่นนี้เราจะได้เห็นทุกฮีโร่ทุกความสามารถที่เราสงสัยอย่างมากๆเลยว่าฮีโร่พวกนี้เขาแข็งแกร่งถึงขนาดไหนซีซั่นนี้เราได้เห็นทุกตัวละครจริงๆแม้แต่ห้อง A ห้อง B แต่ละคนจะมีบทบาทสำคัญและจะมี moment สำคัญที่จะเฉิดฉายในแต่ละบริบทของเรื่องราวที่มันจะเล่าต่อไปเรื่อยๆ อยๆเรื่อยๆและไม่ใช่เพียงแค่นั้นซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ผมอ่านตั้งแต่เวอร์ชั่นมังงะแล้วว่าเป็นซีซั่นที่จะมีความเข้มข้นของเรื่องราวมากที่สุดและเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้มข้นและความ dark ในเรื่องราวต่างๆที่จะเปิดเผยมากยิ่งขึ้นในภาคนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าภาคนี้ทำไม My Hero Academia ซีซั่นที่หกนี้ถึงไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องที่สดใสเลยหรือถ้ามีก็จะมีแค่ทำให้เรารู้สึกยิ้มยิ้มเล็กๆน้อยๆได้เพราะภาคนี้จะเป็นภาคที่จะมีการเล่าเนื้อเรื่องที่จริงจังอย่างมากๆจริงจังในระดับไหนแบบที่ผมบอกนั่นคืออีเวนต์นี้คืออีเวนต์สงครามจริงๆเพราะฉะนั้นสงครามมันคือสงครามมันก็จะมีการต่อสู้เมื่อมีการต่อสู้ก็จะมีการสูญเสียเช่นเดียวกันเพราะในเรื่องราวครั้งนี้มันคือการปะทะกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในเรื่องราวของ My Hero Academia เลยผมเลยไม่อยากให้ผู้ชมทุกท่านพลาดในซีซั่นนี้จริงๆเลยว่าซีซั่นเนี้ยมันมีหลายสิ่งที่ผมพูดตรงๆเลยว่ามันไม่สามารถพูดได้แต่มันเป็นการแนะนำให้ผู้ชมรู้เลยว่าตัวละครต่างๆที่ผู้ชมรักและชอบติดตามเขาต่อไปให้ดีนะครับติดตามให้ได้เสมอต้นเสมอปลายผมบอกไว้เลยว่าแต่ละตัวละครจะมีเหตุการณ์สำคัญที่จะทำให้ผู้ชมรักตัวละครมากยิ่งขึ้นหรือมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีการสะเทือนใจบ้างแต่มันเป็นการเดินเรื่องของเรื่องราวของ My Hero Academia ไปสู่อนาคตและศัตรูส่วนสำคัญนั่นก็คือชิราคิโทโมระที่มีการทดลองตัวเองและพัฒนาร่างกายตัวเองจนจะกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมากๆและเดกุพัฒนาการของเขานั้นจะไปถึงขั้นไหนแล้วในการที่หลายๆคนก็รู้ในตอนซีซั่นที่ห้านั่นก็คือเขาได้เป็น intern หรือได้เป็นเด็กฝึกงานกับฝั่ง Endeavor ซึ่งฝั่ง Endeavor นั้นก็บอกไว้เลยนะครับว่าในฝั่งครั้งนี้เราจะเห็นเนื้อเรื่องต่างๆที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทั้งเรื่อง All for One และ One for All ที่จะมีการพูดถึงอย่างจริงๆจังๆภาคนี้ก็จะมีการเล่าจริงๆจังๆที่ในระดับเข้มข้นมากยิ่งขึ้นพลังต่างๆของเดกุที่จะมีการเปิดเผยมากยิ่งขึ้นตื้นลึกหนาบางของพลังทั้งสองขั้วนี้ทั้ง All for One และ One for All ที่จะมีการพูดถึงมากยิ่งขึ้นและตัวละครที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือตัวละครฝั่งวิลแลนเกือบทั้งหมดที่จะบอกเลยว่ามีส่วน peak ๆอีกเยอะแยะมากมายและฝั่งฮีโร่ก็ไม่แพ้กันที่บอกไว้เลยว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนในซีซั่นนี้ของ My Hero Academia ซีซั่นที่หกนะครับเลยไม่อยากทุกคนพลาดจริงๆกับ My Hero Academia ซีซั่นที่หกนี้ที่มีความเข้มข้นอย่างมากๆและเนื้อเรื่องที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆเพราะว่าแต่ละส่วนในซีซั่นนี้นี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่ใช้ทรัพยากรนักพากย์เปลืองมากที่สุดอีกหนึ่งเรื่องเพราะตัวละครมันเยอะมากๆเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นใครชอบตัวละครไหน main ตัวไหนติดตามให้ดีเพราะว่ามันเล่าหลายส่วนจริงๆในภาคนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ดูเรื่อง My Hero Academia ซีซั่นที่หกก็สามารถดูได้แบบถู กลิขสิทธิ์ผ่านทาง bilibili iQIYI Prime Video Disney Hotstar Netflix และทาง True ไอ ดี นะครับ ก็สะดวกทางไหนก็ไปดูในทางนั้นได้เลยกับเรื่อง My Hero Academia ซีซั่นที่ หก นะครับ และถ้าจำไม่ผิด My Hero Academia นั้นในซีซั่นที่ หก นี้ทาง True ไอ ดี จะมีภาคไทยด้วยก็ถ้าสะดวกในรูปแบบไหนจะดูแบบรูปแบบซับไทยก็ดูในสตรีมมิ่งต่างๆได้ และถ้าใครอยากดูภาคไทยก็สามารถดูได้ผ่านทาง True ไอ ดี นะครับ และก็ถ้าใครอยากซื้อแบบรูปเล่มของเรื่อง My Hero Academia ว่าเนื้อเรื่องในช่วงซีซั่น หก นี้เนื้อเรื่องอยู่เล่มไหนบ้าง ก็สามารถซื้อได้ผ่านทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ก็สามารถซื้อได้กับเรื่อง My Hero Academia ในรูปแบบของมังงะก็สนุกไออีกแบบหนึ่งถ้าใครรอไม่ไหวจริงๆว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องต่างๆของ My Hero Academia ในซีซั่นที่ หก นี้จะเดินเนื้อเรื่องในทิศทางไหนบ้างก็สามารถอ่านในเวอร์ชันแบบมังงะหรือหนังสือการ์ตูนได้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กัน แล้วก็ถ้าใครชอบ My Hero Academia ซีซั่นที่ หก นี้ตรงไหนบ้าง และมีจุดไหนบ้างที่คุณประทับใจตัวละครไหนบ้างก็สามารถพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้กัน และก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่อง Vind to Go ของเราให้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปได้ก็สามารถโดเนชั่นได้ผ่านทางใต้ description นะครับ ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ ถึงจุดนี้ขอบคุณและบายครับ